สหัสขันธ์เมืองพุทธศาสนาประชาราษฎร์สามัคคีอัญมณีท่องเที่ยวเกี่ยวดองวัฒนธรรม งามล้ำธรรมชาติราชการเอื้ออาทรออนซอนน้ำใจงามนะคะ ก็ พระครูสิริพัฒน์ นิเทศนะคะดร.ประธานสงฆ์วัดพุทธาวาสภูสิงห์นะคะอำเภอสหัสขันธ์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นะคะ บริเวณทางขึ้นนะคะบันไดสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะคะ บันไดสวรรค์ภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม บันไดเนี่ยที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ โอ้เขาเจ้ามาออกกำลังกายเนี่ยมาแรงกับสิยางขึ้นไปนี่แหละ ตอนเย็นเนาะมันก็จะพอดีนะคะสำหรับคนที่จะออกกำลังกายนี่ เดินขึ้นไปข้างบนน่ะ คุณพี่น้อง เท่าใดก็564ขั้นแม่นอยู่บ่แม่ จะขั้นก็564 มาแต่ไสคุณแม่คะ
อัน 560มาแต่บัวขาวจ้ะ
บัวขาวโอ้มาเจ้ามายามมื้อแลงมันบ่ฮ้อนเนาะ มาจากเทื่อละแม่
บ่ได้มาจักเทื่อ
บ่ทันได้มาจากเทื่อ
จ้ะ
มาเทื่อแรกบ่จ้ะ
จ้ะเทื่อแรก
หมานบ่งวดวังหัน ถึกเลขบ่
บ่จ้ะบ่ถือจ้าบ่
เอ้า บ่ถึกบ่จ้ะ
ซื้อ80ออก8
โอ้เจ้าต้องขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
จ้า
นะคะ
รอบนี้ก็นำคือเก่าจ้าว่าทาหลวงปู่เพิ่นให้โชค
ฮะมักตัวใดจังงวดนี่
มัก80ตัวเก่านี่ล่ะ
บ่โอ้
ถ่ายรูปก็ได้จ้า
จ้า นำตัวเก่าเพิ่นว่าเอา80คือเก่าอีแม่เด้มักตัวใด แม่บ่ซื้อให้เพิ่นซื้อให้ ให้ลูกซื้อแล้วก็แล้วบ่แม่โอ้ คือเก่งแท้พุ่นน่ะย่างขึ้นไปฮอดแล้วพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้นะคะ
เป็นตะไก่แท้
เบิ่งเหลียวเบิ่งคือไก่เด้แต่ว่าย่างขึ้นไปนี่ไก่เติบ หนูขึ้นไปสองเทื่อเกือบบ่รอด <laughs> แต่ว่ามื้อนี้หนูเอารถขับรถขึ้นไปนะคะ เราก็ไม่ได้เดินนะคะวันนี้มันอากาศร้อนมาถึงตอนบ่ายๆเนาะมันเดินไม่ไหว มันเหนื่อยแต่มีคนหนึ่งที่เขาเดินเป็นครอบครัวเลยกลางวันโอ้ยร้อนมาก เก่งมากนะคะ บันไดสวรรค์เด้อผู้ใดขึ้นไปเนี่ยขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าผู้ละให้โชคให้มานสุขุสุขคนเด้อ พี่น้อง ภูสิงห์ เดี๋ยวพา FC ไปหาโชคลาภก่อนบ่านี้ เราขึ้นไปแล้วเราขอโชคลาภแล้วนะคะ เมื่อกี้เราได้ตัวเลขมา3ตัวนะคะ728เด้อพี่น้อง แอดได้ตัวเลขมานะคะ เป็น number 728นะคะ แต่ว่ามีคนบอกมาว่าหลายท่านที่เดินทางมานะคะ มาขอกับปู่นะคะ ปู่บริเวณใดน้อเพิ่นว่าบริเวณนี่ล่ะ มาขอกับปู่เพิ่นได้นี่ใช่ละผู้ขอไปใช่ละบัดนี้ไปท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเดินทางขึ้นไปด้วยกันนะคะ ใครเข้ามาก็ขอให้มีโชคลาภใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะโอ้เขามาขอปูพี่น้องนะคะอ่ะเราจะเอาธูปเทียนมาอันนั้นขันไหวมาไหวเพิ่นให้ FC ส่องเป็นตัวเลขเอานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จุดธูปนะคะ แต่ว่าให้ส่องหินเอา ว่าพี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดนะคะปวดให้พายเด้อปู่เอ้ย
อ่ะ
เอาก็เห็น58อยู่นี่นะโมตัสสะอ่ะลูกขออนุญาตเด้อนี่บุญธรรมมาเบิ่งนี่แหม
ฮะ
เห็นคือเลข8สัดสัดแหมนี่เด้อพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสิบ่เห็นเป็นไปบ่ได้
ขออนุญาตจุดธูปจุดเทียนไปก่อนนะครับเนี่ย
เออเอามาอยู่ไสล่ะเทียถูกเฮาแหม
บ่มี
ถูกอยู่ในรถเฮาเอามาแหน่ฮะ
บ่มี บ่มี
เดี๋ยวไปเอาธูปมาจุดก่อนเด้อพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่วัดภูสิงห์นะครับ มาทำบุญนะครับ ก็เลยมากราบไหว้ที่ศาลนะครับศาลเจ้าพ่อภูสิงห์นะครับ วันนี้ก็ไปจุดธูปขอเพิ่นนะครับเด้อ ให้ส่องเอานะครับ ตัวเลขอยู่ในหินนะครับ ใครเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ หลายๆท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยเดินทางมาที่วัดภูสิงห์นะครับแอดมินก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากมาทำบุญนะครับ ที่วัดภูสิงห์ก็เดินทางมาได้นะครับ รู้สึกว่าอยู่ตำบลดงน้อยนะครับอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
คนละ9ดอก คนละ9ดอกนะท่านผู้ชม เห็นเป็น58นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูเลขธูปนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
3เดินนี่ใช่ปะ ตัวที่2น่าจะเป็นเลข3นะครับ
ตอนนี้นะคะก็ จะเห็นในไลฟ์สดนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางโชคลาภจะเป็นของ เนาะงูสัตว์เนาะ บ่เห็นเพราะว่ามันขยับกล้องบ่ได้ ถ้าขยับสุดนี้ก็สิหายไป
ใจเย็นๆเด้อคุณกนกกรนะครับเจ๊ตังอยู่ตรงไหนเลขอ่ะมองไม่เห็นอยู่ ฝั่งนี้
บ่ได้มันค่าอันนี้อยู่ มันบังกล้องเดี๋ยวรอสักครู่นะคะสำหรับตัวเลขเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ พอดีว่ามันหลายกล้องนะคะตอนนี้กล้องที่ยังไม่ชัดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ กล้องที่ชัดๆอยู่จะมีอยู่2กล้องส่วนอีก3กล้องตอนนี้ไม่ชัดเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะขยับกล้องให้ดูนะคะ เอาเด้อจะปูค่ะขออันให้ลูกได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานได้มาทำบุญนำเด้อปูเด้อนะคะ ไกลปานใดก็เดินทางมาเด้อปูเด้อ ให้ได้โชคได้มานะคะ ให้ขอ จัก3โตนะคะให้ FC ได้เพิ่นไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้เนี่ยนะคะ เทื่อเพิ่นมักนำเนาะ เอา273พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะกล้องที่ยังไม่เห็นเดี๋ยวรอสักครู่เจ๊ตัง ชี้ให้ดูหน่อยค่ะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดขอให้มันไอเลขธูปมันจุดหมดก่อนเดี๋ยวแอดจะให้ดูอีกรอบนึง พอดีว่าตอนนี้มันขยับดูได้แค่3กล้องนะคะ2กล้อง ส่วนอีกกล้องนี่ยังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแอดจะขยับกล้องให้ดูไอ้นี้หมดก่อนเดี๋ยวดูกล้องนี้เสร็จแล้วจะให้ดู
27ยังไง27
3
3อยู่เนี่ย
ฮึ
บ่แม่นอีก 3นี่
เอาพ่อแม่เลข2บ่
272เนี่ย
เฮ้ย272ท่านผู้ชม เอา27เอาคือกันกับเมื่อกี้แท้ค่อยไปไอ้ ทำบุญอยู่ข้างบนก็ตรงกันกับ72แหม272ท่านผู้ชมค่ะ ปู่ภูสิงห์ โอ้สื่อง่ายอยู่22กับ72เท่านั้นได้นี่เนาะ แม่นบ่บุญธรรม ก็จะเป็น 22กับ72นะคะ
แม่นครับ
อ๋อแล้วก็ตัวเลขที่เห็นนี่มัน85เด้ อันอีกตัวนึงที่เห็นน่ะ85เห็นชัดมากค่ะ8558เขียนลงน้ำเนี่ย85น่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวแอดให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูเลขธูปอีกทีหนึ่ง272ค่ะ สรุปตัวเลขจะเป็น ตามนี้เด้อท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวเลขภูสิงห์นะคะ272แล้วก็85 27แล้วก็22นะคะ ตัวเลขภูสิงห์นะคะ4งวดติดแล้วนะคะ แล้วก็คนที่โชคดีมีโชคลาภนะคะ ถูก6ล้านก็อยู่ที่ภูสิงห์นะคะ วันนี้เราเลยตามตัวเลขมาฝาก FC นะคะ ยังไงก็ฝาก FC ด้วยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ